เอาลุกเลยครับลุกเลยช่วงนี้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะคะ
สวัสดีครับ
ในช่อง MAM MOS Channel นะคะ
ครับผม
ก็ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่พวกเรานะคะทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันนะคะเรียกว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
เรียกว่าวันอะไรนะมหาสิทธิโชคนะคะ
ครับผม โอ้
ก็คือเป็นวันสำคัญนะคะของเราแล้วก็วันนี้เราก็เลยถือโอกาสนะคะ
ครับ
มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ เก็บ
ครับผม
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆภายในงานนะคะ งานเล็กๆนะคะของเรา
ฮะ
ก็มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีเพื่อนๆยูทูบเบอร์ช่องไหนมาบ้างนะคะ
จริงๆงานนี้จะเป็นงานแบบว่าจัดเล็กๆไม่ได้อะไรมากจะบอกเฉพาะแบบเพื่อนๆที่แบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นครอบครัวของแมนแล้วก็ของมอสเอง
ค่ะ
ครับก็ไม่ได้งานใหญ่อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศภายในงานว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีช่องไหนมาบ้าง
ค่ะ
เออนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ
My friend was dating your friend, and suddenly we were a thing. So sweet the way it happened.
อันนี้จะเป็นช่องตามใจเธอนะครับผมมาช่องแรกเลยนะ
ค่ะ
เย่นึกว่ามาสายกว่าพวกแล้วเนี่ย
Situation.
แม่ ขออนุญาตเด้อ
I got so
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตชะสา
ลมเย็นเป็นสุขเด้อ ก็อยู่ด้วยกันก็อย่าทะเลาะกันเด้อ อยู่ เป็นร่มโพร่มไทรเด้อ งานแต่งปีนี้ก็มีแค่นี้แล้วไม่ต้องจัดใหญ่จัดโต
ไม่ใช่งานแต่ง
แต่ว่ามันเหมือนงานแต่งใหม่เนาะ
เดี๋ยว
ครับ ว่ามีครกด้วยเหรอ
เจ้าบ่าวชุดเจ้าบ่าวก็ออกแนววัยรุ่นหน่อยไงแล้วใส่เดฟอย่างเงี้ยวัยรุ่นหน่อย
ได้โปรดมองใจตรงที่หัวใจฉันได้ไหม โปรดมองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมายหัวใจ ของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้
เอาสามชาติเนาะสามชาติ
เอาลุกเลยครับลุกเลยช่วงนี้ เรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยเลยดาวคนดีน้องไป บอกก็
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัว
สิ้นปีนี้ คนดีจะกลับเดือนนี้
อกหักดังเปาะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไร
น้องพี่ไปหลง เจ้าคงไม่เป็นไป
อ่ะเร็ว
หัวใจ ไว้ จากมาแล้ว จาก
ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญ สภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
ใครยังไม่โดดเลยอย่างนี้
มาความรักเธอแล้วจะอยากบอกให้เชื่อเพลงให้ใจคือเธอเลย
แม่จงไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีเธอมาสิข่าวของรักกันรักกัน
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไป
ยกกันได้นะครับ
โอ้โหอันนี้นี่อันนี้โอ้โหระฆังเอามาอะไรอะนาฬิกา
นาฬิกาครับผมรอบโลกเพราะว่าต่อจากนี้เราพวกเราดังแล้วจะไปเที่ยวรอบโลกนี่เป็นไงโอ้โหจุดจัด
อันนี้เอาไว้ตรงไหนหน้าบ้านมั้ง
ไม่ครับคนทั่วไปเขาจะแปะบนผนังใช่ไหมผมแปะเพดานนี้
เฮ้ยดีว่ะสวยสวยสวย
นี่เหรอ
ดูนะปกตินะปกติ จะเป็นระฆังที่มาช้าสุดนะ วันนี้กลับเป็นแอคซิเดนนะครับผม คืออะไรอ่ะ
เธอเอาไปวางไว้ให้น้องหน่อย
ไม่เห็นแม่วะ แม่ไปไหนไม่รู้
อาบน้ำมั่ง
มาแล้วเนี่ย
โอ้จบแล้ว อันนี้ทำอะไรครับ
ย่างบาร์บีคิวค่ะ
อ๋อบาร์บีคิวไง
รับแขก
ไม่ถ่ายรูป
ต้องขอบคุณแม่ครัวพ่อครัวครับที่กำลังย่างปลาให้ กับพวกเรานะครับผม ขอบคุณปลาดุกจากบอสหนึ่งด้วยนะครับผมที่เอามาช่วยในวันนี้นะครับผม อ๋อเจ้าภาพเขาสั่งมา <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพบกันเลยครับนักร้องหนุ่ม
ด้วยค่ะ โชว์ความพร้อมด้วยค่ะ อ๋อ อันนี้บริหารเอวก่อนใช่ไหม อ๋อ ค่ะบริหารเอา warm ตะเว้นห่วงสิตกดิน นกกาบอยบินสู่โรงรัง แต่ซุ่มเฮาแทบสิออกจากหัง รวมแกงขอตังไปเที่ยวเซิน
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไป